สบายดีทุกคน สบายดีทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน ป้านอีแม่ลูกหกพี่น้องลูกอีแม่ลูกหก เฮือนอีแม่ลูกหกแล้วนะพี่น้องแม่นบ่บ่แม่นบ่แม่นอยู่ใต้พุ่นหลังพุ่น หลง อืม
โอ้เขามานอนนั่นอยู่ว่าบัดนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนพี่น้องมา เยี่ยมยามถามข่าวเมื่อวานเจ๊ดำยาละทงมาเกิดเรื่องฉุกเฉินพี่น้องเจ๊ดำเขาแม่ขอโทรเอาอั่น เจ๊ดำย่างลัดทุ่งมาพี่น้องเอ้ย
อืมนอนนอนบ่คืนคืนนี่นะ
เจ๊ดำก็ย่างลัดทุ่งมาอยู่ต้นค่ำจั่งได้เมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย
แน่สั่งน่ะแหละเฮ้ยมันก็เรื่อยๆนั่นแหละ
ไปนอนประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมง
เออมันก็ได้นอนไปเรื่อยๆ
เป็นจั่งใด
เออได้นอนแน่
ได้นอนแน่
อืม
แน่ ได้นอนนอนแต่จักโมงหาจักโมงอะ
เที่ยงคืนครับสองโมง
อ้าวโกย
มากับไข่ก่อนได้นอนไข่ก่อนกูมือ่
แน อืมอืมอืม
สบายดีพี่น้องแม่
คืนก่อนนะ
เฮาป้าให้แม่น้องดำย่างมาก่อนพี่น้องเอ้ย
คืนก่อนนะได้นอน
อืม
คืนนอนในประมาณชั่วโมงปลาย ลุกเที่ยวเข้าห้องน้ำคืนนี้ เที่ยวเข้าปัดไพ่เขาก็ใต้เอาแล้ว
บ่
อืม
เที่ยวเขาไปถ่ายนะ
เอาเลยเฮ็ดกินหยังเอามากินละแม่
แน่จะหยุดกิน
เอาเอามาให้กินเอามาให้ก็นำมากินนั่นนี่น่ะ
ว่าฉันที่ ต้มให้แต่เช้าเนี่ยน้ำตอนนั้น
เอายังมาให้เออคือว่าแหละพี่อ้ายเสื่องสนามบ่เห็นครอบข้านแต่ไปพ้อยขี้แขวนะ
วันนี้นะ
อันอัน
สี่เทื่อแล้วครับ
ไปพะลูกอยากกินนม
หยุดกิน
ปะโปะบ่ฮะ
อยากกินข้าว
เที่ยวของน้ำดูได้ก็ได้
เออไปไป
แต่ว่าสิต้มแต่น้ำธรรมดาคือ
<coughs>
น้ำดิ
อืม
เอาเล่นว่าหัวพี่น้อง
ต้มแต่อัน
ถ้าฉันก็สิหาหมากไม้ธรรมดา
น้ำต้มมัน
ขวดน้ำปลายังคือมาอยู่
นั่น
เออ
ในนี่วะ บ่ดำ
ฮะ
ขวดน้ำปลายังคือมาอยู่ในนี่โอ้ย
ยาย
ได้น้ำปลาหลายแล้วก็เอาออกมาอ้างเนาะ มึงดูขวดน้ำปลานี่
อย่าป่าบัดเมื่อจะเก็บไปท้องเสือ
เออ
แต่ว่านุ่งเสื้อก็บ่ได้มันมัด มันคัน
นุ่ง นุ่งเสื้อก็บ่ได้
จักเป็นจังได
หากความความเจ็บมันเป็นได้รุดผ่อนบ่
เออลดผ่อนอยู่แต่ว่า
หัวแบบหัวหัวก็บ่ได้เจ็บหลังก็บ่ได้เจ็บ
บ่บ่ได้ขึ้นหัวสองคืนสามคืนนี่เด้
แน่อืมอืมอืม
กิน
อืมอืม
มีแต่เมื่อยแต่ในท้องน่ะเมื่อยเมื่อยน้ำถ่ายบ่ไอ้วะ
เหมือนน้ำชายเลยตื่นมาสามสี่เถื่อเลย
เจ้ากินหยัง
กินทางไม้น่ะดิ
คันนั้นมันหนักแล้วเจ้าหยุดกินเด้อ
จังว่าบอกว่าจะกินว่าบ้านนี้
เออ
หยุดกินซะก่อน คันถ่ายนะของมันสุได้หากไหมอันนี้นะ
ทางไม้ชูอันนี้นะ
อืม ไผไปไสเบิดเออเด็กน้อยไปโรงเรียนลืม
น้อง
แล้วอ่ะ
เก็บถ่าน
พี่อ้ายก็ไปก่นมันพี่น้องเห็นเพิ่นก่นอยู่ ช่วงเฮากายเฮากายขึ้นมาก็เจดำเอิ้นใส่เพิ่นอยู่ ก่นมันอยู่ผู้เดียวอยู่บักยอดไปไส
ยอดไปตึกแห่
เป็นไง
ตึงแห่ใจเลย
ห้วยม่วง
เออ
สบายดีพี่น้อง
เห็นหิวทงมาแต่เฮือนดองข่อยนำมากินเอามากินเดี๋ยวนี้
ได้จังเห็นน่ะ
<laughs> เว้นได้ย่างเข้าห้านบ่าวบอย
มา บอกแล้วเขาไปฟ้องเขาเห็นเองเขาเฮ้ย
ย่างเข้าห้านบ่าวบอยรีบๆ กันแล้วได้แล้วบ่รีบเมื่อได้ย่างลงไปย่างห้านบ่าวบอยน่ะ
เอาลงไปเบิ่ง
เห็นแล้ว
ลงไปเบิ่ง
ลงไป <laughs>
ว่าเพิ่นสิเปิดมือใดเครื่องเพิ่นหลายบ่
หัวอีกแล้วขอหัว
เอ้ยเหืออีกเอ้ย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 
ว่าสิลงไปกินของพี่พี่นะเอ้ย
อ่ะถูย่าปลาลุงมึงด้วยฮะ ถูโอ้ยบักขอดน้อย หืม บักเถามึง
เงินเป็นก็กินหนักตา
<coughs> พากันกินข้าวกันยังเช้านี่
เฮ้ย
จักยังมาจักบัน
อัน
โอ้
นี่บอกมันอันถ่ายดูอย่างมันจะตกมันมันกินเด้อบัดนี้เด้อ
หยุดซะก่อนเด้อ
ตื่นมาสามสี่เถื่อไปห้องน้ำเนาะจ้ะ
อืม กินข้าวไปนะสะอ้ายแซ่บอยู่บ่
เออแต่แซ่บอยู่
อืมอืมอืม
นี่คันบ่มีน้ำต้มก็เสียบน้ำกระเป๋าน่ะกินโลด
แต่แล้ว
เออจังมีแห้งเนาะ
เพราะว่าเฮาบ่กินน้ำดิบ
เออกินอุ่นๆมันจังมีแห้ง
แต่ว่าโอ้ย
ดังไฟหนึ่งมัน
คิดผู้เดียวโอ้ยว่ามีดมาแหก
สุกแล้วอยากเด้
ยัง
มันดี
บ่แม่อีซีน่ะบ่ได้มาเลย
ว่าคิดผู้เดียว
อืมแม่อีซีเอ้ย
บ่แม่อีซีน่ะบ่ได้มา
อย่าแม่ซ่า
บอกคนเมื่อวาน
กูสิเผาแม่อีซีก่อนนะ
ล่าสุดพี่น้องเอ้ย
เผาเนี่ยอะไรอันนี้พี่น้อง
หืม
เผาเนี่ยอะไรอันนี้
เผาโลดอ่ะเผามา
มาให้เจ้าหย่างผู้เดียว อุ้ย
เพิ่นเมื่อกินดองพี่น้องเพิ่นก็หิวทงลัดหวยมา
เฮ้ย เขาสั่งให้เก็บใบพักเทียนส่งเด้อ
เอา
เดี๋ยวนี้ได้
หาว่าเบอร์อื่น
มื้ออื่นยังมาเดี๋ยวนี้
อืม
มาเดือนนี้ก็ไปเก็บเอาโลด
เออสิลูกเอาลูกจ้ะแล้วมึง
เก็บบ่ได้ให้โลก
อ่ะ นี่บ่ <coughs> มามื้อน่ะมื้อจะไปซื้อเตาน่ะ กี้แม่คนนี่มาแล้วก็บ่เห็นกูสิลงลกเอาผักมาในเมื่อเป็นนานว่ะ
ไปเลย ยายจื้นอันโทษให้ป้ากับแป้ง
อันนั้นไปเลยให้ได้คันแม่นเฮาถ่าน่ะพอแห้งเนาะใครตั้งแต่เฮาบ่ถ่า
ยายจื้นให้แป้ง ยายจื้นให้แป้งกับแป้ง
จนมือ
โพดอลิอลอ
<coughs> ไปบรรลุยาขี้ขาว
ห่วย บ่ถ่าหัวมันแล้วว่ะ
ทั้งที่กินข้าวแล้วผมว่า
โพ
<coughs> ไปบรรลุยาขี้ขาว
เออกำลังสิกินข้าวนะ
โพ
แม่อีซีเด้อบ่มาส่องเบิ่งน้องเบิ่งหนุ่งปานว่า เนี่ยเวียมันค่าเกี่ยวข้าวบ่
จักแล้วมันหุบเครื่องเมื่อเลยดิ
กูสิไปส่องมันก็มันเกี่ยวข้าวบ่แม่อีซีนี่
ฮุบเครื่องเมื่อแล้ว ห่วยเว้าคือมันสิบ่มาอีกนี่
ดำนา
ฮู้ว่าซั่นลูกเมื่อมื้อเช้านี่น้องว่าในลูกน้องบ่เห็นซ้ำว่าซั่นเมื่อบ่ได้ถามว่า
เมื่อวานซะบ่
เมื่อวาน
ตื่นมาบ่ได้ทันได้ถามน้องว่าเป็นจั่งใดไข้แน่บ่ได้รับได้นอนบ่บ่บ่ทันได้ยินเช้าซั่นเมื่อ
โอ้ ล่าสุดแม่อีสียายแปร
ตอน เฮาเมื่อน่ะได้ยินอยู่เสียงแซวๆอยู่แหละ
อืม
อืม
ก็เห็นแต่ลูกเพิ่น
เมื่อเราบ่ได้สั่งเขาน้องบ่
แล่นลิ้นอยู่ให้ลูกเพิ่นน่ะมึงอย่า
เราบอกไปเลย
ว่า <laughs> โอ้ย
นั่งอยู่ซื่อๆว่ะ แล้วมีดบ่ได้ยินเสียงเล็กน้อย
ได้ยินอยู่เสียงหวานทาเน่กันละขาลูกเมื่อโรงเรียน
บ่ได้บอกไผเลยว่าซะ เออๆ
อันพ่อนั่น ทาเน่
อืม
บัดเห็นมาอัน ฮุบห่มกระทง
อืม อื
เฮาก็เฮาบ่ได้บอกซ้ำ
ม พุ่นน่ะ ใจแม่นอยากเมื่อแฮง
เฮาก็ อืมเฮาก็บ่ได้ถามว่าสิเมื่อบ่เห็นเพิ่นฮุบอันกระห่มกระทงเพิ่นก็จะเมื่อแต่ว่าเฮ้ยเฮาก็บ่ถาม
ก็แล้วสูเอ้ยกูเมื่อก่อนเด้อจั่งสิมาใหม่ก็บ่ได้ว่าหยังเลย
มือส่องเบิ่งอีซีก่อนเนาะมือส่องเบิ่งงัวเบิ่งหม้อก่อนกูสิจังสิมา
อืม อืม อยากเฮ็ดหยังอยากกินนมอวยหลังมา โอ๊ยบักเฒ่า
ยายจื้อนั่นโทรให้บ้ากระแป้งมื้อนั้นละไป พอดีอันไปซื้อเตาทางนั้น
โธ่
พอดีไปเลย
ซื้อเตานั่นอยู่พี่ได้
แท้ซื้อเตาอยู่บ้านศรีวิไลไปสอดบ้านอาการเงิดคักพี่น้องเอ้ย
อัน อันกระแป้งนั่นอยู่พุ่นเตานั่นอยู่พี่
อา อา โอ้ยหำสิออกแล้วเนาะก็ยังว่าปิ้นหลังมาก็ยังว่า
ไอ้กินกินไปเก็บถ่านใส่กระสอบให้เช้า
ดู บักเฒ่ามึงเอ้ย ลักกินนมนำตกลงมันยังมีน้ำอยู่บ่เดี๋ยวนี้
นี่
โอ๊ย ป้าอิหยังอะน่ะ
แมงใหญ่แต่ก็ตัวใหญ่
ป้าไปฆ่ามันดีกว่าแม่บักคอด
แมงใหญ่น่ะก็ตัวใหญ่เด้อ
ไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ย
บ่เล็บมันสิตอดเอง
ตอดเจ็บขนาดเด้อ
อ่ะ มื้อนี้นะผู้บ่าวบ่มาเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมผู้บ่าวบ่มา
เมื่อวานมาพอดีผู้บ่าวมาจาก
ล่าสุดเจ๊ดำก็มีผู้บ่าวว่าอยู่บ้านน้องซิโนหนึ่งคนพี่น้องหล่ออยู่แม่บักคอด
อืม
เคน
ฮะ
เคน
<laughs>
ถามเพิ่นเพิ่นว่าชาวซีน่ะเพิ่นบ่เอาแม่บ่ให้ออกเฮือนออกซ่านแม่บ่ให้หาอยู่หากินมันก็ดีแต่ว่าเฮ้ยว่ะ
แฟนเคนน่ะบ่เว้าเคนน่ะเว้าน่ะเออบ่เอาอีซี
อันแม่มาสอนก็พอมื้อนั้น
อืม
เป็นลูกเคยเฮาบ่เฮ้ย
ให้แต่พ่อแต่แม่หากิน
โอ้ยให้พ่อพ่อแม่หากินมาก็บ่ไหวแล้วแน่นี่บรรลุเพิ่นอยู่เฮือน
มึงดูน่ะยังรู้จักเว้าเนาะ
อืมเต็งละว่า หวยดีเลยเฮ้ยว่า
อืม
เขาแพงลูกสาวเขาแพงลูกเขยพร้อมเฮาก็มักแนวนั้นแหละว่าซั่นเดี๋ยวนี้น่ะ
อืม อืม
อันเฮาลงเตาหวยเอาบอกกับเฮาจังเฮ้ยเฮากำลังบ่มีถ่านว่าเดี๋ยวนี้
อา
เงาะป่ามากก็ลอยหันลอยหนีแหละเฮาไปเก็บมะกอกกันเด้อ
ให้ขึ้นพักเล็กก็บ่ขึ้น
ขึ้นภาคเล็กก็ขึ้นบ่ได้
<chuckles> เออ
โอ้ยคันเว้านั่นน่ะสิไปหาอีเสี่ยวหน้าขาวกันดอกว่ะ
เออ ล่าสุดเจ๊ดำมีผู้บ่าวไว้บ้านน้องซิโนหนึ่งคนพี่น้อง
โอ้ยมันไปเข้าผ้าห่มเด้อเฮ้ย
มันสิตอดเด็กน้อยนะแม่บักขอดไปเอาออกนะ
ตัวสีเหลืองใหญ่นะบ่
อืม
ตัวห่าวนี่ก้อยนี่
วานนี่มาไต่เฮาจะเป็นมื้อวันนี้นะ
เว้ยให้ยายไปเอาออก ให้มันมาไต่อิหยัง
แต่เก่าคือบ่เห็นจักเทื่อบ่
ปัดออกกระไตปัดออกกระไต
อืมมันหักมันหักบ่ได้ต่อติ
ให้มันมา
บ่
เอ
เออก็อย่ามันจ้ะ
อ พู้นน่ะพู้ๆเขาลือผ้าห่มแล้วพู้
อืม
แต่เก่าน่ะบ่เห็นจักเทื่อได้แม่อันแม่
ออกนอกออกนั่นเลย
อื ม
แม่ใหญ่ตัวนี้นะ
อืม
โอ้
บ่หนึ่งหนึ่งมันอันนี้นะ มันกระปุกบ่เฮ้ย
กลางวันนี้
เฮามุกซองน่ะผูกเด้ซอง
อืมไอไอไอหนึ่งจานละใส่น้ำตาล
<coughs> อืมโหยมา
น้ำตาลพี่สังซื้อน้ำตาลมาสี่สิบบาท
บ่เฮานึ่งแล้วมันก็แข็งมันอันนั้นน่ะ
สี่สิบบาท มาจ้อข้าวเดียวอันออก ตามมาหุงแล้วมากินตามหุงโง่ออกไป มาค่ะไปแล้ว
นานว่าแต่คนลักหมาบ่จักแป้งนัวน่ะก็ได้
อืม ข้าวเดียวหนึ่ง
มาบ่ค่ะมาคงแต่นัว
ซึ่งมันข้าวปลาเบียนตามมาหุงกินแล้วพันเมียพาขับตำแลนเบิกมันเบอร์เอาไปแล้ว
โพดโพเนาะ ทั้งหมาทั้งคนคัก เฮือนแม่บักขอดน่ะพี่น้องเอ้ย
ซื้อมาเหมือน
ฮอดชีวิตเฮ้ย
เซเว่น <laughs>
ซื้อมาเหมือนพาเพิ่นพาไปบ้าน
เก่งว่ากลัวชีวิตแล้วเฮ้ยคนเก่า
อืม
อาจารย์
คนเก่านะ
อืม
พาเพิ่นไปบ้านอาจารย์แล้วซื้อไปซื้อมาเลย
อืม อือๆแข้งมันเป็นหยังบักน้อยๆน่ะ ข้างนั้นน่ะ ติด โอ้ยนึกว่าบาด
บ่ลูกชายน่ะบ่ได้มาบ่
ฟังเบิ่งมื้อแลงนี่แหละ
อืม
วันยังมัน
วันพุธตอน
วันพุธบ่เฮ้ยมื้อนี้
อืม มันว่าสิงแหละมันว่าสิมา
อืม
ได้มาซีมพอบัดบุญพาไปก่อน บุญน้อยปังใหญ่เด้วันที่สาม
เออ โอ้ย มาสิมพ่อ ลูกชายกกเพิ่น
ก่อนสิเมื่อ
<coughs> เข้าห้องหมอน่ะ
เดี๋ยวพอเข้าไปแล้วก็
<coughs> เมื่อคืนนี้มีคืนนี้คนหลายบ่มาน่ะ
บ่
บ่มีไผ
บ่มีไผคืน
อืม ดีขึ้นแล้วเขาก็บ่มาแล้วเฮ้ย
อืมก็จะพักผ่อนก็จะไปนอน
เออเขาเจ้าก็พักผ่อน ได้นอนแหน่สองสามชั่วโมงว่าซั้น พัดตั้งแต่ลงมาแต่สวรรค์
เต็งเต็งน่ะเมื่อบ้านเมื่อคืนเต็ง เมื่อก็แม่นขึ้นก็อีแม่ชอน
ที่จริงเพิ่นก็กินข้าวได้แข็งแรงอยู่ แต่บัดมันเจ็บมามันบ่ได้ว่ากินข้าวได้แข็งแรงจักดี้
อืม
ว่าง่ายๆซะคันได้เจ็บน่ะซี้ไปหม้องนั้นหม้องนี้
อืม เออ ซี้ป๊าบปั๊บพอดีเราหึนน่ะบ่
เออแบบ แบบว่าเจ็บแต่อยู่ๆขึ้นมามันจึ้งโลดนะ
โพด อื
จึ้งเลย ก็สิเจ็บนะ
ม อือๆๆ
คันแน่สันหลังมันบ่ขึ้นนำคืนนี่
อือๆๆ
คืนก่อนนี่ขึ้นแน่คืนก่อน
อืม
ก่อนมันสิเป็นอะย้อนสันหลังนี่
อืม
ออกจากสันหลังนี่ไต่ไปนะ
อ่าอ่าโตโตบ่มีกระดูกเว้ย
เออๆ ไต่ไปเป็นโตพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละจะว่า
ไต่ไปให้กว่าเป็นโต
จากมีดซัวเบิ่งคักๆมึงเบิ่ง
บ่เฮ้ย
อืม
ออกมาเบิ่งนี่มันสันมันเป็นแนวใดมัน
บ่เฮ้ย
ตอนมันแล่นหั้นนะ
อา
โตคืออัพหน้าอัพตา
เออ
อา
แท้เฮ้ย
อยากซัวเบิ่งคักๆขัดใส่ปีน
ตาโตคือหยังเฮ้ยจะอาบเฮ้ย
คักๆไม้เสียบปีนคักๆนะ
บ่เฮ้ย
มึงเบิ่งมันมันเป็นแนวใด
โตจะเห็นสาวบ่เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย บักขอดน้อย
โตคืออัพหน้าเฮ้ย
<coughs>
อัพหน้าไปหัวเฮ้ย
โอ้
เอาอัดอีกเลย
<chuckles>
โอ้ยอาหารเลย
มาเพราะว่าอยู่เตาพู้นพี่น้องเอ้ยส่งบ่ใส่เคาะป๊อกๆอยู่เนี่ยหาแม่ผัดบ่เห็นตั้งแต่แม่น่ะอยู่พี้ลูกผัดอยู่เตาอยู่พู้นโอ้ยอืม
ไปเก็บถ่านใส่กระสอบบ่
ชาตินี้บ่มีลูกผู้หญิงนำหมู่ดอกอืมถ้าเลี้ยงหลานเอาหลานน่ะสิมีอยู่ดอกผู้หญิง
นางก็บ่มีแต่ผู้ชายใส่ไปจ้ะ
ว่าตั้งแต่ยายจื้นก็ยังได้ผู้ผู้หญิงพี่
เออแต่ยายจื้นก็ยังได้ผู้ชาย
ยังได้ผู้ชาย
ผัดลูกเลาผัดผู้หญิงเบิดยายจื้นน่ะผัดหลานผัดยังเด้ผู้ชายเด้สองพู้
ชายสองเนาะ
โอ้ยมันบ่ได้นำเราเบิดดอก
ชายสองเพิ่นอยู่นำผู้เดียว
<coughs> ผู้หนึ่งผัดอยู่นำพ่อแม่นบ่
คนหนึ่งเพิ่นเมื่ออยู่นำพ่อ
อืมมาจอบเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งพี่น้องเอ้ย
จำเพิ่นสิแพงชายเดียว
สองสามมื้อมาทีก็บ่ใกล้บ่ไกลภาคห้วยมาพี่น้องเอ้ยข้ามขัวมา
ข้างหัวเดียวเห็นกันอยู่
แม่นคันบ่คาป่านะห้วยนะซอดจึก
มากะโตกัน
อืมหน้าก็ต่อกัน
ทางนะเฮ้ย
ไปบากถิ่มลงหวยเพิ่นนะเฮ้ย
ทางป่าทางนั้นทางนี้มันเดียวเห็นกัน
ปู๊ยเพิ่นสิบ่ตายิ่งเขี้ยวซะบ่ผู้ไปบักแล้วบ่แม่นน้อยๆ
บ่แล้วบ่ได้
แต่กกย่างเลาะห้วยก็รับอยู่แล้ว
ก็หาเอาตัวมันบ่อันอันหลายแล้วเฮ้ย
ยินบ่กกย่างเลาะห้วยนี่ก็ขอเด้อ
ให้สิไปบักนะ
เออ
ได้
<coughs>
ก็สิขอซื้อดอกจักต้นละยี่สิบบาทสามสิบบาท
อืม
ประมาณนั้นแหละ
บอกพ่อบักขอดว่าพ่อบักขอดอย่าให้แม่บักขอดเห็นเด้อเงินนี่เสื่องเวียนมัน
เห็นเบิดทุกอย่าง
เห็นหมดทุกอย่าง <laughs> ของนี่ก็อย่าให้มันเห็นว่าเอาขึ้นไว้
ถ้าบางยิ้มมันก็เห็นอยู่ยิ้ม
เสื่องไว้
เห็น
อืม
บักอึ่งเฮาลุกมาแต่นอนเฮาก็เห็นโลก
โอ้ยว่าแต่แม่ยังบ่ทันลงจากรถซับ
อืม บ่แม่นเบิดแล้วบ่จักหามาม่าน่ะ
แม่ยังบ่ทันลงจากรถซับได้ไปบอกแล้ว
ยังบ่ เอ
น่ะ
อเบิ่งดูพู้แล่นไปบอกแม่แล้วทันลงตะลุดซ้ำโอ้ยจักอิหยังอันนั้นก็ได้เฮ้ยโอ้ยบักเฒ่าน้อย
โอ้ บ่ได้บ่ได้
อารมณ์ดีเฮ้ยมันอารมณ์ดี
เก็บภาพบรรยากาศเอาเพียงส่ำนี้พี่น้อง
บักขอด
ขอบคุณทุกกำลังใจ